เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย แม่นบ่อีหล่า จะออกมา เหยียบมึงมาเอาไหม มานี่ มานี่ มันใกล้เคียงกันหน่อย มานี่ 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 โอ้ย ครับ โอ้ เนาะ มือปืนครับ มือปืนแล้วพระจันทร์ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ย นอนเนาะ มาก่อน นี่ครับผม สัตว์เลี้ยงของพวกผมครับผม เพิ่นจะเลี้ยงซื้อมาขายนะครับเนาะ เพราะเนี่ยก็อยู่กันยาวๆ สไลด์กำไรก็สิปล่อยนะครับเนาะ นี่ครับผม สัตว์เลี้ยงสองตัวครับผม ตัวที่สามนี่น่าจะบ่ขายมั้งครับ เราเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยครับ เลี้ยงเอาเป็นพัน แต่มันประสบปัญหาคือมันเซิงบ่ติดนะครับ ผมก็แนะนำเพิ่นว่าให้ลองเปลี่ยนตัวเซิงเบิ่งหรือผสมเทียมครับ เพิ่นก็บ่ต้องจะว่าจังได๋เนาะ ก็ลองปล่อยเพิ่นลองเบิ่งเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้อื่นเขาก็เปลี่ยนพ่อพันธุ์ใหม่แล้วล่ะ ประมาณนี้ครับเนาะ โอเคครับ เป็นการตัดสินใจของเพิ่นนะครับ เคารพการตัดสินใจของเพิ่น บางทีก็ฮ้ายก็จบเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ เพิ่นจะ เขาเรียกว่าติให้ก่อนะ ก่อให้อิหยังประมาณนี้ครับเนาะ คือเฮาต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยนะครับ ว่าสิเอาแต่ตัวเก่ามาเซิงมันก็ ความคิดผมว่ามันอาจจะบ่ได้ผลนะครับเนาะ ลองเปลี่ยนแนวคิดว่าเอาตัวใหม่มาเซิงเบิ่ง หรือเอาน้ำยาผสมเทียมใหม่เนาะครับ อาจจะติดนะครับเนาะ โอเคนะครับ นี่ความเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของผมนะ ว่าอาจจะนำไปใช้ อาจหาคุยนำไปใช้อาจจะได้ผล แต่ผมบอกเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ทันเฮ็ดอยู่ครับ <laughs> เพิ่นก็ปล่อยไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีผู้สาวส่ำน้อย